สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับ โอเคครับ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการครับก็คือใช้ controller ตรงนี้ครับ ในการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือหมุนนะครับ หรือว่าท่านจะสั่งงานโดยนะครับ controller ฝั่งนี้ก็ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการตรงนี้แล้วกันฮะในการสั่งงานครับ โอเคครับ มาที่วิทยุครับ กดเข้าไป ครับ ท่านจะเห็นว่าวิทยุเนี่ยมันจะ standby คลื่นสถานีไว้อยู่แล้วนะครับ นั่นคือคลื่นที่ชัดที่สุดให้ท่านนะครับ ครับ วิธีการนะครับ ลองดูครับ อย่างนี้ครับ นะครับนี่คือคลื่นที่ชัดที่สุดนะครับ ถ้าท่านต้องการนะครับที่จะ Memory ว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นที่ท่านชอบฟังนะครับ แล้วก็เป็นคลื่นโปรดของท่านนะครับ สมมติว่าคลื่นของผมคือ107นะครับ เราก็แค่กด controller ตรงนี้ครับ กดลงไปครับ ครับ ก็จะตั้งไว้แล้วครับ เป็นสถานีที่เรา ฟังประจำฟังทุกวันนะครับ อีกวิธีการหนึ่งครับ ถ้าเราต้องการหาคลื่นที่ ไม่มีหรือคลื่นที่เราจะฟังนั้นมันไม่ชัดครับ เขาจะไม่ขึ้นตรงหน้าจอนี้ให้ เราจะต้องทำการหานะครับ โดยการวิธีการ เข้าไปบอกตัวเลขครับ ก็คือผลัก controller ไปทางซ้ายมือครับ จะขึ้นหน้าจอนี้ครับ กดลงไปตรงกลางครับ กดค้นหาอีกหนึ่งครั้งครับ ครับ ลงมาที่ จุดไข่ปลาครับ ตรงนี้ครับ กดลงไปครับ ก็จะมีตัวเลขขึ้นครับ 10นะครับ7สมมุติว่าเป็น107นะครับ รอสักพักหนึ่งครับ เห็นไหมฮะก็จะขึ้นแล้วเราก็ ขยับ controller ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกเลย เราจะฟังคลื่นไหน นะครับ เพียงเท่านี้ครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งครับ การสั่งงานด้วยเสียง นะครับ วิธีนี้ก็ง่ายครับในการ ล็อกสถานีวิทยุครับ กดขึ้นมาครับ 105.5 นี่ครับ ไปแล้วนะครับ ครับผมการปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุครับมีอยู่2รูปแบบคือสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็วิธีการกดตัวเลขครับ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะใช้งานอย่างมีความสุขครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ